ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะคะ วันนี้นะคะก็มาอยู่ใน เอ้ย ก็มาอยู่กับไอซ์ในเกม สามร้อยหกสิบ Obi Nikki นิกกี้มหัศจรรย์นะคะ ค่ะ ก็ สำหรับใครที่เล่นเกมนี้ก็ add กันมาได้นะ เดี๋ยวจะ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะ ความดัง เออ ประมาณนี้ ก็ไม่ทราบว่ามันจะเป็น เดี๋ยวกดการตั้งค่า โอเค โอเค ปิดก่อน ปิดก่อน ชื่อเปลี่ยนไม่ได้เลยอ่ะ ก็เป็น ซี เอ็น เอ็น แอล เอ็น นะคะ ก็ลองค้นกันดูเนาะ ค่ะ นะคะ ก็ จะประมาณนี้นะ โอเค รับไปเลย ห้าสิบใจ ห้าสิบเพชร เอ้ย ดีดีดี นะคะ ก็จะประมาณนี้เลย เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่น quest หนึ่งกันพร้อมกันนะ ไปเลยจ้า อันนี้เพิ่มเสียงมากๆนะคะ
แสดงอยู่ดูแล้วโอ้ นักร้องนำเท่มากทำไมถึงมีสาวเท่น่าหลงไหลแบบ
อันนี้จะให้ฟังกันเองนะ
นิกกี้ สาวบ้าคนนี้เป็นใคร ฉันไม่รู้จักหล่อน ฉันไม่รู้จักหล่อน ไม่แน่นักร้องในบาร์นี้อาจจะรู้เรื่องเกี่ยวกับเมล่า เดี๋ยวเราไปถามนักร้องนำสุดเท่กันเถอะ
นี่ พวกเธอรอฉันอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่ฉันชื่อนิกกี้กำลังตามหาคนที่แย่งรูปออกแบบของเพื่อนพวกเราไปชื่อเมล่า เธอรู้จักเขา
สวัสดี ฉันชื่อกาเซ วงดนตรีของฉันร้องประจำที่นี่ เมล่ามักจะมาค่ำๆ พวกเธอรอก่อน เขาน่าจะใกล้มาแล้ว
เหรอ
นะคะก็ฟังไปก่อนเนาะ
มากนะ แล้วเธอไม่ต้องการที่จะแข่งขัน costume กับฉันเหรอ ฉันรู้สึกว่าที่นี่ได้รับการออกแบบแปลกๆอย่างน่าอัศจรรย์
เอ๊ะ ได้จริงเหรอ งั้นขอให้นิกกี้มาแข่งกับฉัน costume สไตล์แบบสบายๆ ได้ทั้งชายและหญิงหน่อย
รับ quest ไปเลยค่ะ นะคะ สไตล์หญิงชายยังไงก็ได้แบบสบายสบาย ผมนะคะ ก็เอาแบบสบายไม่ต้องมาก อ่ะ เอาเป็นทรงนี้ก็ได้นะ คำนวณ quest เรียบง่ายและสง่างาม เราจะกดแช่ไว้นะคะ อ่ะ เรียบง่ายบริสุทธิ์ โอ้ เรียบง่ายสง่างาม ใช่ใช่ใช่ อันนี้แหละนะ โอ้โห โอเคค่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูรองเท้าก่อนนะ อุ้ยเรียบง่ายสง่างามนะคะ เดี๋ยวเราจะร้านเสื้อผ้านะคะ ไปเอากางเกงกันดีกว่า อ่ากางเกงกดเข้าตอนนี้เลย ชุดชั้นใน อุ้ยโทรศัพท์ตกเลยอะเรียบง่ายสง่างามอยู่ไหนจ๊ะ เรียบง่ายสง่างามโอ้นี่ไงเจอละเรียบง่ายสง่างาม ซื้อไปเลยค่ะ อันหนึ่งเนาะ ตอนนี้ก็มีเอ่อเพชรอยู่แสนเท่าไหร่ไม่รู้นะ อ่าประมาณนี้นะคะ เปลี่ยนแล้วค่ะ ลองดูนะว่าจะชนะไหมอือโอ้ my god เขามีวุฒิกลัว ไม่ คือคอนเทนต์เควสมันเรียบง่ายอุ้ยคะแนนพุ่งปีเลย โอ้ my god โอ้ my god อืม ชนะ ได้เอเนี่ย อืม ถ้าไม่มีระดับ S เธอก็ได้คะแนนเต็มแล้ว อือหือ โอเคค่ะ เสร็จแล้ว ในวงเงินมันตัวจิกนะ <coughs> โอเค ได้ อืม เพชรอันนี้เหรียญใช่ไหม เก็บไปนิดๆนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ไว้กันแค่นี้ก่อนเนาะ นะคะ บ๊ายบาย